สบາຍດີປ້າລຸງອາວອາ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບຊ່ອງສາວຕີບ ສາວດີ ສາວລາວເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບຫຼານໜຶ່ງອີກແລ້ວເນາະ ເນາະ ປ້າລຸງອາເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຊິ ຫຼານໜຶ່ງກໍຊິພາປ້າລຸງອາມາກິນຕຳໝາກຫຸ່ງເນາະ ກັບມາຫຼານໜຶ່ງເນາະ. ສະບາຍດີແດ່.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເດີ.
ນີ້ກໍມີເຂົ້າໜຽວເນາະ ປ້າລຸງອາ. ເປັນຕາແຊບບໍ່?
ແຊບບໍ່?
ເນາະ ເປັນຕາກິນເນາະ. ມາກິນກັນເລີຍເນາະ ປ້າລຸງອາ ປະ. ເບິ່ງ ຫຼານໜຶ່ງກໍຊິຊີມກ່ອນເນາະ ປ້າລຸງອາ ເຮົາກະ
ຊີມ.
ນີ້ເນາະ ປ້າລຸງອາ ມາກິນນຳກັນເດີ.
ກິນນຳກັນເດີ.
ເຜັດບໍ່? ຫຼານໜຶ່ງບອກ ສັ່ງບອກສາວຕີບເອົາເຜັດໆ ໝູ່ຫຼານໜຶ່ງຢ້ານເຜັດເນາະ ປ້າລຸງອາ.
ຢ້ານເຜັດ.
ຢ້ານເຜັດບໍ່?
ເຜັດ ມັນກໍເຜັດ.
ເດັກນ້ອຍມາກິນນຳເນາະ ຕອນນີ້.
ມັນກໍບໍ່ມັກເຜັດນະ. ອີກນິ້ວ ເບິ່ງ.
ແຊບ ແຕ່ເຜັດ <laughs> ໝູ່ຫຼານໜຶ່ງເຜັດເລີຍ. ດຽວນ້ຳກ່ອນ ມັນກະ ເອົາລົງມາ. ໝູ່ຫຼານໜຶ່ງກະເຜັດແຮງ.
ເຜັດ. ເຜັດ.
ຖືກບັກພິກແດງແທ້ຫຼານໜຶ່ງກັບລຸງອາ.
ນ້ຳໄປ.
ເຜັດ ເຜັດ ແຕ່ແຊບ ແຊບແຕ່ກໍເຜັດນະ ບໍ່ຕ້ອງຫາ ຫຼານໜຶ່ງກໍຊິກິນນ້ຳ ຫຼານໜຶ່ງກໍເຜັດຄືກັນ.
ເບິ່ງ ມີບັງ.
แล้วมันก็สิกิน ขอโทษขออภัยนี่เนาะปะลุงอา ตอนนี้กะไอเนาะ มีคน มีอันนี้คือน้องหมู่หลานหนึ่งเองเนาะ มากินนำเนาะ เผ็ดบ่
บ่
หลานหนึ่งเผ็ด หมู่หลานหนึ่งบ่เผ็ดปะจักกัน ตอนนี้ก็มีคนหนึ่งอิ่มแล้ว หลานหนึ่งก็เผ็ดแฮง มากินนำกันเด้อเนาะปะลุงอา เฮากะ ปั้นข้าวเนาะปะลุงอา เฮากะกินกับข้าวเนาะ เนาะปะลุงอา ตอนนี้หลานหนึ่งก็เผ็ดแฮง จะไปเอาขัวหมี่มา แล้วก็พากันเข้าไปกินน้ำเนาะ หมู่หลานหนึ่งก็แม่นบ่
โดย
แม่นบ่
โดย
นะ เฮากะ มานี่ก็สิมากินต่อเนาะ เบิ่งหลานหนึ่งก็สิเอาขัวหมี่มากินอย่างเรียบร้อยเนาะ เฮากะ เอ้ย ขัวหมี่ยาวๆ มากินนำกันเด้อ
ปั้นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว หมู่หลานหนึ่งก็เนาะ ปั้นข้าวใหญ่ๆ เนาะปะลุงอา เฮากะ หมู่หลานหนึ่งก็พากันจกเอา เทื่อละปั้น เทื่อละปั้นอยู่ ปลา หลานหนึ่งก็สิเอาขัวหมี่มาก่อน เส้นยาวแฮงปะลุงอา หลานหนึ่งก็สิลองกินกับข้าวเบิ่งเนาะป้าลุงอา แซ่บฮะ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
หลานหนึ่งก็หย่ำก้อนแห่ไปได้เนาะ หลานหนึ่งก็ โอ้ สิจับบ่ให้หมู่หลานหนึ่งกินเนี่ยปะยะ ขัวหมี่เป็นแนวใด แซ่บบ่ ขัวหมี่สีมือน่ะ
แซ่บ
เว้าแฮงๆ นี่กว่าแซ่บอะ หลานหนึ่งถือหมากพริกแค่บัดนี้บ่ลงนะ อื่นใหม่หมากพริกลงไป ไปเผ็ดๆ เลยบัดนี้ ยังค่อยมีขัวหมี่เนาะป้าลุงอา เฮากะ
ยังไข่ที่กูเห็นปลากระทอง
นี่ นี่ อันนี้ก็คือกินผักกระทองเนาะ เฮากะ
บ่มีผักกระทอง
อันนี้ก็ลักกินกันแซ่บเนาะ เฮากะ หลานสิลองกินเบิ่งก่อน ขัวหมี่กับตำหมากหุ่งเนาะป้าลุงอา ใผเคยกินบ่ หลานหนึ่งก็สิลองกินเบิ่งนั่นแหละ ลองเบิ่งเด้อ เป็นยังไงรสชาตินะ นี่เนาะป้าลุงอา เฮากะ กินเข้าไปเนาะ แซ่บบ่นิว
แซ่บ
ยำก้อนแห่คือกันเนาะ ตัวนี้ก็เบิ่ง อาการนี่โคตรเผ็ดเลย ขัวหมี่ก็เบิดแล้วบัดนี้ ป้าลุงอา เฮ็ดแนวใดบัดนี้
เล็มกินน้ำมันนั่นแล้ว
เล็มกินเด้ เสียงกรอบแฮง หมู่หลานหนึ่งหยำ สิกินเบิดอยู่บ่เนาะนุ
เบิด
เบิดบ่นิว
เบิด
เออเนาะ
จะได้ต้องเบิด
จะได้ก็ต้องเบิดวะ เผ็ดขนาดนี้หลานหนึ่งว่าบ่เบิดหรอก ຫຼານໜຶ່ງກິນຂົ້ວໝີ່ກັບຕຳໝາກຫຸ່ງໂຄດແຊບເລີຍ. ເນາະ ສຽງກອບໆ ກຸບໆ ເລີຍ. ກິນກັບເຂົ້ານະປ້າລຸງອາ ກິນກັບເຂົ້າເດີ.
ກິນກັບເຂົ້າ ປັ້ນເຂົ້າໜຽວໃຫຍ່
ໆ ໂດຍ ປັ້ນເຂົ້າໜຽວໃຫຍ່ໆ ບໍ່ນຸ? ປັ້ນເຂົ້າໜຽວໃຫຍ່ໆ ບໍ່?
ໂດຍ.
ປາ ເຜັດແຮງ. ຕອນນີ້ຫຼານໜຶ່ງກໍຂໍວ່າ ຫຼານໜຶ່ງຂໍອະນຸຍາດກິນນ້ຳກ່ອນເນາະ ປ້າລຸງອານະ. ຫຼານໜຶ່ງໂຄດເຜັດເລີຍ ນ້ຳຍັງເຫຼືອໜ້ອຍດຽວ ຊິກິນອີ່ມຢູ່ບໍ່ນີ້? ນີ້ເນາະປ້າລຸງອາ ຕອນນີ້ກໍວ່າຊິກິນຕໍ່ເນາະ ເອົາເກືອມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເກືອກໍໜ້ອຍດຽວ.
ໂດຍ. ເຜັດແລ້ວ
ເຜັດບໍ່? ໂອ້ ເຜັດກໍຈ້ຳເກືອເດ້ນະ ເກືອມີ
ເຜັດກໍຈ້ຳເກືອ ເກືອມີຢູ່.
ຕອນນີ້ກໍປ້ອນເດັກນ້ອຍຢູ່ ນ້ອງໝູ່ຫຼານໜຶ່ງກໍຄືວ່າຢາກກິນເນາະ ເຫັນໝູ່ກິນກໍຢາກນຳ ບາງຄົນກໍອົດຢູ່ຊິບໍ່ໄດ້ນະ. ເຮົາກໍ
ເຂົ້າໜຽວ
ເຂົ້າໜຽວກະຈົກຢູ່ຊິເບິດ ນີ້ປ້າລຸງອາ ຈົກເອົາບັດນີ້. ຂໍໂທດຂໍອະໄພອີກນະປ້າລຸງນະ ຕອນນີ້ກໍຄືແບບມືຖືກເນາະ ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
กินก็คืออยากเผ็ดๆแน่ หลานหนึ่งก็เลยเอาหมากหุ่งใส่น้ำกับเกลือเลย นะ นุกลง ได้ เอาถูกได้ อย่างนี้ก็คือว่าเผ็ดแฮง เดี๋ยวใกล้สิย่าเนาะ แม่นบ่ กินสองสามคำก็ย่า <laughs> เออ เผ็ดมากเลย
เผ็ดเผ็ดเนาะ
อันนี้ก็คือแจะเกลือเลย
แม่นกคนนี้
ตอนนี้ก็คือก็ใกล้สิจบคลิปแล้วเนาะ อย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้หลานหนึ่งจะได้จบคลิปเพียงนี้แล้วเนาะ ป้าลุงอาเนาะ ก็จะไปไกล เป็นอะไร กินเนี่ย อิ่มเลยกะ เป็นอะไร
อยากเผ็ดๆ หน่อยนึง
โอเค มา อ่ะ บอด
แซ่บอยู่
เผ็ดแฮงดิ
เนาะ หมู่หลานหนึ่งผู้นี้ได้สะ
คนนี้เป็นผู้พิสูจน์เอง
อันนี้ก็คือ หลานหนึ่งก็คือเผ็ดแบบ เผ็ดแฮงอะดีเนาะ ป้าลุงอา ก็เผ็ดเผ็ดเนาะ งั้นก็น้ำตาจนสิเกิมหมดแหละเนาะ ปากก็ฮ้อน ก็ขอแจะเกลือกันเนาะ ก็สิได้จบคลิปนี้แล้ว ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตีบกับสาวดีกับสาวเนาะ ก็ได้เนาะ บาย บ๊ายบาย